หัดเล่นฮูลาฮุปครั้งแรกในชีวิตครับ ไม่เคยเล่นมาก่อน เฮ้ย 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 เกือบได้แล้ว เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย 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 เกือบ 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 เฮ้ย เฮ้ย ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วครับ แจ๋วเว้ย เฮ้ย ไม่เคยเล่นเลยก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย แจ๋ววะ เป็นแล้ว อ่ะ เฮ้ย ง่ายวะ เฮ้ย เมื่อก่อนมันยากว่ะแต่ตอนนี้มัน เออ แต่ได้ไม่นาน ทำไม เฮ้ย ทำไม เฮ้ย เมื่อกี้มันได้ยังไงวะ ชิบหายละ เอ้ย เดี๋ยวเกงหลุด เฮ้ย อ๋อ มันต้องโยกเว้ย บนล่าง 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 กระเดากระเดากระเดา อ๋อ นี่ฮะ โยก ประมาณนั้นมั้ง อ่ะ ลองดู ฮึบ โอ้ ฟุกนี่หว่า ฮึบ ยังไงวะ
Okay.
เก็บห่วงเหนื่อยแล้วเว้ย ยังไงวะ เมื่อกี้ทำได้ยังไงไม่รู้ พอตั้งใจไม่ได้ ไอ้ชุบ ทุเรศชิบหาย เฮ้ย โอ้ ทำไมไม่ไม่ อย่าไปยอมแพ้ ตาลายแล้วเว้ย มันมันต่ำไปมันต่ำไป เฮ้ย โอเค ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่ไหน
Wow. Okay.
คนอื่นก็ทำขายไงวะ ชนข้างหลังเว้ย เอาเนี้ย จุดสตาร์ทอยู่ไงวะ โอเค โยโย Oh no! พอละทุเรศ เมียว เมียวเมียวเมียว เมียว เมียว ยุ่งเขาเมียว เมียว เมียว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ไปไม่ไปไปอยู่เนี่ย ไม่ไปไม่ไปใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไม่ไปไม่ไป